ครับสวัสดีครับตอนนี้อยู่บ้านอะไรนะบ้านโคกกลาง
จ้ะ
บ้านโคกกลางครับมาเจอเขาหาเนี่ย อันนั้นก็อะไรยกยอใช่ไหม
จ้ะ
หากุ้งกันหลายคนเลยนะครับ
จ้ะ
นี่ ดูนะเขา มันจะอยู่ตามอย่างนี้เหรอครับเนี่ย ตามหญ้าอย่างนี้เหรอ
จ้ะ
ครับเป็นตัวกุ้งแบบไหนครับ
มันก็เป็นกุ้งตัวน้อยๆแบบคนขายในตลาดนะจ้ะ กุ้งน้อย
กุ้งน้อยเหรอ
จ้ะ
โอ้ผมก็ นะครับลงไปในน้ำไม่ได้นะครับเราก็อยู่บนดู ดูนะอยู่บนบกเอานะครับ ไหนโชว์หน่อยครับโชว์หน่อย มีแพปลาด้วยนะครับเยอะแยะเลย อันนี้เราไม่สามารถที่จะลงน้ำได้นะ ขอโชว์ตัวหน่อยนะครับ อ่านี่คือวิธีหากุ้งเขาหากันแบบนี้เลย
จ้ะ
ใช้สวิงตักเข้าไปข้างล่างเลยนะครับ ไหนนะครับได้เยอะไหม
บ่จ้ะ
นะครับ เราจะไปดูยังไง โอ้โหขี้โคลนนะครับ ขอเหยียบเรือเขาแล้วกัน ไหนครับ ได้เยอะขนาดไหน
มันบ่ทันได้ได้เลยคุณซุ้มเพิ่นลงเลยก็เป็นจังสิได้
โอ้โหผมลงไปไม่ได้ครับนู่นครับคน นู่นนะฮะมาดูนี้ก่อน
จ้ะลงเลิกคือเพิ่น
นะครับกุ้งกุ้งอะไรครับเนี่ย
กุ้งตัวน้อยๆนะ
อ่าแล้วขอดูหน่อยครับเป็นยังไง
แต่มาไม่จ้าคุณสิมานบ่ได้ได้อยู่
อ๋อเพิ่งจะลงมา
จ้านี่รถ
โอ้มากันหลายคน
จ้า
ไหนกุ้ง
มัน ได้ได้นะ
โอ้กุ้งแบบนี้ครับกุ้งนี่ตัวใหญ่ด้วยนะ
จ้า <laughs>
โอ้นี่ถึงจะมา
จ้าเพิ่งจะลง้มา
โอ นี่ครับวิธีหากุ้งเหรอ
มันน้ำเลิก
อืม <coughs> นี่ฮะ โอ้นุ่นครับหิ้วหิ้วกันเต็มเลยสงสัยได้สงสัยได้
มันอยู่เลิกเพิ่นจังได้หลายหมู่นะ
นี่ครับวิธีการซ้อนนี่ นี่หาหากุ้ง อ่าดูนะครับหมุนไปหมุนไปหมุนไป แล้วก็ยกขึ้นมา อ๋อแล้วเขาก็เก็บแบบนี้ โอ้
ปลาปลา
ได้ปลาด้วยใช่ไหม
มีป่าแต่ว่าบ่เอา
อ๋อมีปลาด้วย นี่ครับวิธีหากุ้งเนี่ยบ้านโคกกลางใช่ไหม
จ้ะ
โอ้มีแพปลาด้วยนะครับผมนะฮะ
ฟังป่าเพิ่น
อ๋อ แล้วไม่มีคนมาตกปลาเหรอครับเนี่ย
มีอยู่นี่แหละจ้ะ มันบ่ถือมันบ่ได้มันได้เมียดอก
มันไม่กินเบ็ดเหรอ
บ่รู้
ครับนี่ครับผมก็วิธีหา หากุ้งนู่นหลายคนเลย นะครับผม
งูนั่นเพิ่นลงเลิกก็จังสิได้หลาย
โอ้นี่นี่นี่ ช้อนแบบนี้เลย ฟืบฟืบฟืบ แมลงก็เอาใช่ไหม อ๋อใช้เชือกมัดติดเอวไว้นะครับให้มันลอยอย่างเงี้ยนี่ นะครับ โอ้วันนี้เราก็ได้มาเที่ยวบ้านโคกกลางนะฮะ นี่ครับวิธีการหากุ้งของชาวบ้านนะฮะ โอ้นี่ก็ยกยอ ยกยอใหญ่เลยนี่ฮะ นะครับ อ๋อ โอ้กลุ่มนู้นกลุ่มเยอะเลย โอ้ โอ้หลายคนมามากลุ่มเดียวกันใช่ไหมโอ้ นะครับสนุกกันเลยครับน่าเล่นน้ำน้ำมันใสดี นี่ฮะได้อีกแล้วครับคลิปนี้ต้องสวัสดีครับ